เณรแอจอมขมังเวทเข้าพิธีอุปสมบทแล้วที่วัดชีแวะลพบุรีมีผู้เข้าร่วมพิธีนับพันคนเมื่อวันที่ 1 พฤศจิกายน 2567 ที่วัดชีแวะตำบลงิ้วลายอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีช่วงเช้า 9 นาฬิกาได้มีพิธีปลงผมมีบรรดาศิษยานุศิษย์จากทั่วสารทิศเข้ามาร่วมพิธีปลงผมกันอย่างคับคั่งมีทั้งชาวไทยและชาวลาวที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกันแน่นวัดโดยนายหารรักษาจิตหรือเณรแอจอมขมังเวทได้กล่าวว่าบวชเป็นพระครั้งแรกในชีวิตหลังจากที่บวชเณรมานานกว่า 28 ปีจะบวชพระเป็นเวลา 9 วันเพื่อทดแทนพระคุณคุณพ่อคุณแม่และครูบาอาจารย์เพื่ออุทิศส่วนกุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรโดยกำหนดจะจำวัดปฏิบัติธรรมแห่งนี้เป็นเวลา 9 วันและขอให้ญาติโยมและลูกศิษย์ที่มาร่วมงานในวันนี้จงประสบความโชคดีเมื่อเวลา 13:09 น.นายหารรักษาจิตหรือเณรแอจอมขมังเวทอายุ 63 ปีได้เข้าสู่พิธีแห่แบบดั้งเดิมโดยบรรยากาศมีลูกศิษย์และพระฤาษีทั้งชาวไทยและชาวลาวที่มาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยขบวนยาวทำให้รถของลูกศิษย์ที่มาร่วมงานติดกันเป็นกิโลโดยมีพระครูบุญสิริวัติขกาโมหลวงพ่อบุญมีเจ้าอาวาสวัดชีแวะเจ้าคณะตำบลงิ้วรายเป็นพระอุปัชฌายะสำหรับพระภิกษุแอนั้นหลังจากได้ทำพิธีบรรพชาอุปสมบทเสร็จสิ้นแล้วได้รับฉายาทางธรรมว่าญาณทโลเป็นผู้ทรงญาณสำหรับบรรยากาศในพิธีบรรพชาอุปสมบทเณรแอจอมขมังเวทที่วัดชีแวะตำบลงิ้วรายอำเภอเมืองลพบุรีจังหวัดลพบุรีในวันนี้เป็นวันหวยออกผู้ที่มาร่วมงานบวชจึงได้นำอายุของพระแอหรือสามเณรแอจอมขมังเวทไปซื้อลอตเตอรี่และหวยทำให้ลอตเตอรี่ออกมาเลขท้ายรางวัลที่ 1เป็นเลข 63ทำให้ถูกกันแทบทุกคนซึ่งต่างก็ดีใจต่างพากันเฮลั่นวัดนะครับ
ขอบคุณมากนะครับนะฮะที่เว็บพอยต์มาเยี่ยมเยียนแล้วก็มาบวชในอาจารย์ในแนนะครับนะฮะศิษยานุศิษย์มากมายนะครับนะฮะมาบวชเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะครับนะฮะบวชเณรมานาน 28 ปีกว่านะครับนะฮะ ยังไม่ได้บวชเป็นพระเลยฮะเพราะเราเล่นไสยศาสตร์อยู่ตอนนี้บวชพระแล้วนะฮะจะบวชพระแล้วฮะสักครั้งหนึ่งในชีวิตพึงพอใจนะครับ
อ๋อ
บวชพระจริงๆอ่ะบวชไม่เคยบวชพระเลยมาก่อนครับเป็นครั้งแรกในชีวิตเลยนะฮะ
คือท่านไม่เคยบวชมาก่อน ครับเอาอุทิศส่วนกุศลให้ใครครับครั้งนี้
ให้บิดามารดาพ่อแม่และครูบาอาจารย์
ครับ
นะฮะเจ้ากรรมนายเวรครับ
แล้วตั้งใจบวชสักเท่าไหร่ครับอ๋อ9 วันเนาะมัน
9 วันฮะ9 วันเพราะไม่มีเวลาครับเพราะไปต่างประเทศอยู่เรื่อย
โอ้ ครับผม
ครับผม
ครับมีอะไรจะพูดเพิ่มเติมไหม
ครับ ก็ขอให้ ให้ประสบความสำเร็จและสมหวังลูกศิษย์ลูกหาทุกๆท่านที่มาในงานนี้นะครับขอให้ประสบความสำเร็จและสมหวังทุกอย่างนะครับขอให้โชคดีมีชัยทั้งไปทั้งกลับโชคดีมีทรัพย์ทั้งกลับทั้งไป ไม่ติดไม่ขัดไม่ข้องไม่คานะครับนะฮะบวชสัก9 วันนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปต่างประเทศอีกหลายที่ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ลพบุรีโพสท์ทีวีและสถานีข่าวเวิร์คพอยท์นะครับมีโอกาสมาที่วัดชีแวะนะครับ ซึ่งวันนี้มีการอุปสมบท เณรแอร์นะครับ ซึ่งจอมขมังเวทแห่งประเทศไทยเลยครับ ช่วงนี้ผมพาท่านผู้ชมมาพบกับท่านอาจารย์
อาจารย์ต้นตีศูนย์ครับก็คือในสื่อจะรู้จักผมในนามโอมเฮงดังปังรวยครับทุกสื่อก็ถือว่าวันนี้รู้สึกว่าเป็นเกียรติมากนะครับได้มางานอาจารย์เณรแอร์ที่วัดชีแวะเนี่ยก็ถือว่าครั้งนี้ก็เป็นอาจารย์เณรแอร์ก็เป็นการบวชครั้งแรกของท่านเลยทั้งที่ท่านมีเจตนารมณ์ในการที่จะบวชมาหลายรอบแล้วก็ถือว่าครั้งนี้
ครับ
เนี่ยตอนที่ผมบอกว่าตอนที่ท่านปลงผมนะครับผมก็ยังเห็นน้ำตาท่านออกมาเลยไหลออกมาเลยถึงความปลื้มปิติผมก็ยังรู้สึกว่าปลื้มปิติตามด้วยนะครับก็ถือว่าวันนี้เป็นวันดีวันที่หนึ่งด้วยก็คือการเริ่มต้นนะครับแล้วก็ขอให้ทุกท่านที่ได้ดูคลิปนี้นะครับแล้วก็ร่วมอนุโมทนาสาธุในงานบวชของอาจารย์เณรแอร์ไปด้วยนะครับโอมเฮงดังปังรวยทุกท่านทุกคนด้วยเถิดนะครับสาธุสาธุครับ
นำเสนอข่าวโดยสถานีข่าวลพบุรีโพสต์ทีวี ข่าวท้องถิ่นทั่วไป ดูได้ทั่วโลก ทุกข่าวสารผ่านมือถือคุณอย่างคมชัดไพรัตน์ทองแก้วบรรณาธิการข่าวรายงาน